สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่หมู่ที่3ครับตำบลคลองนารายนะครับ อำเภอเมืองฮะ ก็ของผมก็เป็นหมู่บ้าน คลองตะเคนะครับก็ประสบภัยแล้ง เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ก็ได้การผันน้ำได้รับความอนุเคราะห์จาก อบจ.เนาะครับผมอบจ.ก็ช่วย สนับสนุนเรื่องท่อ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆฮะ แล้วก็ผันน้ำกันมาจาก คลองใบพัดเนาะคลองใบพัดคลองพักดีลำไพฮะ ได้น้ำมาเยอะมาช่วยบรรเทา ชาวสวนในหมู่บ้านผมฮะ พอสมควรฮะเพราะว่า บางสวนเขาก็มังคุดนี่เหี่ยวเลยฮะก็ได้น้ำมาก็โอ้โหดีใจมากครับผม